สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวน16101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องการกรองและการตกตะกอนตอนที่ 3 ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือ แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสม แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสม แยกได้อย่างไรนะ งั้นเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันเลยค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอภิปรายแล้วก็ยกตัวอย่างการแยกสารที่เป็นของแข็งออกจากของเหลวในสารเนื้อผสม ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ วิธีทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนอภิปรายเพื่อยกตัวอย่างการนำวิธีการแยกสารจากกิจกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และก็บันทึกผลแล้วก็นำเสนอนะคะ โดยตารางนะคะ วิธีใช้นะคะ ตารางการบันทึกนะคะ การแยกสารของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสม คุณครูนำมาให้นักเรียนใช้ในการ บันทึกนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูวิดีโอกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะ เราจะมาคั้นน้ำอัญชันให้ดูกันนะคะ ซึ่งน้ำอัญชันที่คั้นมานั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปทำน้ำอัญชันเพื่อดื่ม หรือการนำสีที่ได้จากน้ำอัญชันไปเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหรือขนมค่ะ ขั้นแรก เรานำดอกอัญชันที่ล้างสะอาดแล้วมาบดให้ละเอียดโดยใช้วิธีการตำ หรือถ้าที่บ้านไหนมีเครื่องปั่น สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปและคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำอัญชันที่ได้ไปกรอง โดยใช้ผ้าขาวบางเพื่อแยกกากอัญชันออกจากน้ำอัญชันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำอัญชันที่พร้อมจะนำไปเป็นส่วนประกอบในการทำขนมหรืออาหารแล้วค่ะ สวัสดีค่ะชันที่พร้อม
ทีนี้เรามาอภิปรายนะคะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอนะคะ ที่เขาทำอะไรนะคะ เขาทำน้ำอัญชันใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากน้ำอัญชันนะคะ มาโขลกมาตำนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะคะ เติมน้ำลงไป แล้วทีนี้เราต้องการเฉพาะน้ำนะคะ เขาก็ใช้อะไรคะ มาทำไม ใช้ผ้าขาวบางใช่ไหมคะ มากรองนะคะ ทีนี้เราก็สามารถแยกนะคะ เศษของอัญชันกับน้ำสีม่วงๆออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถอภิปรายได้ว่า วิธีการแยกสารในกิจกรรมนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะคะ ก็คือการกรองนั่นเองค่ะ การกรองเพื่อแยกกากอัญชันออกจากน้ำอัญชันนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรกๆนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เราทำใบงานนะคะ การแยกสารของแข็งกับของเหลวในสารนะคะ เราจะได้อภิปรายกันนะคะ นักเรียนมาดูอันแรกกันเลยนะคะ นักเรียนคะ เครื่องตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ซึ่งข้างในจะมีตั้งแต่พวกชั้นถ่านชั้นหินนะคะ ที่กรองหลายๆชั้นนะคะ ทำไมถึงต้องกรองนะคะ เพราะว่ากรองน้ำที่ออกมาจะได้น้ำที่สะอาดนั่นเองนะคะ กรองมาไว้ใช้เพื่อนำมาดื่มนั่นเองนะคะ ทีนี้ น้ำนะคะ บางทีถ้ามาจากบางแหล่งที่เราเอาออกมาใช้ อาจจะมีตะกอนนะคะ หรือว่ามีฝุ่นมีอะไรที่สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้วิธีการตกตะกอนนะคะ การตกตะกอนอนุภาคแขวนลอยในน้ำนะคะ จะใช้ในกระบวนการผลิตน้ำประปานะคะ ซึ่ง ใน ถ้าบางแหล่งนะคะ ต้องสูบน้ำขึ้นมาใช้น้ำประปา สูบน้ำมาจากแหล่งน้ำนะคะ เขาจะต้องมา ทำกระบวนการตกตะกอนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำมาให้พวกเราใช้อุปโภคบริโภคได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกระบวนการผลิตน้ำประปานะคะ เริ่มจากแหล่งน้ำดิบนะคะ บางแหล่งก็บางที่นะคะ ใกล้เขื่อนก็เอามาจากเขื่อน ใกล้แม่น้ำก็เอามาจากแม่น้ำนะคะ แหล่งน้ำดิบนะคะ สูบเข้ามาตรงโรงสูบน้ำนะคะ จากนั้นก็มาที่บ่อหรือถังน้ำวนนะคะ ก็คือเอามาวน เอามากวน กวน กวน กวนก่อนนะคะ กวนเสร็จก็มาเอาไว้ส่งมายังถังตกตะกอนนะคะ ซึ่งถังตกตะกอนนี้นะคะ จะมีสารที่ช่วยทำให้ตกตะกอนนั่นก็คือสารอลูมิเนียมซัลเฟต หรือบ้านเราเรียกว่าสารส้มนะคะ แล้วก็ถังกรองนะคะ ถังกรองซึ่งจะมีชั้นกรองหลายชั้นใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะได้น้ำใส น้ำใสก็จะสูบมาใส่ที่หอถังสูงเพื่อจัดจำหน่ายให้ประชาชนอุปโภคบริโภคต่อไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมนี้กัน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคั้นน้ำกะทิให้ดูกันนะคะ เพื่อนำน้ำกะทิที่ได้ไปใช้เป็นส่วนประกอบในการทำขนมหรือการทำอาหารค่ะ ลำดับแรก เริ่มจากนำมะพร้าวที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาขูดด้วยกระต่ายขูดมะพร้าว จนได้ปริมาณที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนำน้ำสะอาดเติมลงไปในมะพร้าวที่เราขูด และทำการบีบเพื่อคั้นน้ำกะทิออกมาจากมะพร้าวค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำกะทิที่ได้ไปกรองด้วยกระชอน และนี่ก็คือน้ำกะทิและกากมะพร้าวที่เราได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำกะทิไปเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหรือขนมแล้วค่ะ เป็นยังไงกันคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองไปทำตามกันดูนะคะ
จบวิธีการทำน้ำกะทินะคะ ซึ่งเราจะเห็นวิธีการแยกสารนะคะ โดยแยก กากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ นั่นก็คือใช้วิธีการกรองนั่นเองนะคะ กรองเพื่อแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกวิธีการแยกสารอีกวิธีหนึ่งค่ะ
เฮลโลทุกคน วันนี้เราจะมาหุงข้าวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกตักข้าวสารในปริมาณที่ต้องการใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว จากนั้นทำการซาวข้าวด้วยน้ำสะอาด 1-2 ครั้ง และรินน้ำซาวข้าวออกเพื่อนำสิ่งสกปรกออกจากข้าวค่ะ หลังจากนั้นเทน้ำสะอาดกะปริมาณให้พอเหมาะกับปริมาณข้าว ในที่นี้เราใช้ระดับน้ำประมาณ1ข้อนิ้วมือ โดยวัดจากผิวข้าวนะคะ สุดท้ายปิดฝา เช็ดน้ำบริเวณก้นหม้อข้าวและนำข้าวไปหุง ทีนี้เราก็รอเวลาเพื่อจะได้รับประทานข้าวสวยร้อนๆค่ะ
จบแล้วค่ะ เมื่อกี้นักเรียนเห็นการแยกสารด้วยวิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ วิธีการรินออกค่ะ วิธีการรินออกก็คือตอนที่เขาทำความสะอาดเมล็ดข้าวใช่ไหมคะ เขาล้างเขาซาวข้าวก่อนนะคะ แล้วเขาก็รินออกใช่ไหมคะ เพื่อเทพวกเศษที่ติดอยู่กับข้าวนะคะออกนะคะ เขาทำความสะอาดเมล็ดข้าวก่อนนำไปหุงโดยการรินน้ำสาวข้าวออกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงง่ายใช่ไหมคะสำหรับ ที่เราเอาวิธีการแยกสารมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถ บันทึกผลการอภิปรายได้ดังนี้นะคะ วิธีการแยกสารในกิจกรรมนี้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ การกรองค่ะแรกเลยอันแรกเลยใช่ไหมคะวิดีโอแรกการกรองเพื่อแยกกากอัญชันออกจากน้ำอัญชันนะคะ การกรองใช้เพื่อแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ และการกรองเพื่อนำน้ำมาดื่มนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู ที่เขาผลิตน้ำประปานะคะ ก็คือการตกตะกอนอนุภาคที่แขวนลอยในน้ำในกระบวนการผลิตน้ำประปา และก็การทำความสะอาดเมล็ดข้าวก่อนนำไปหุงโดยการรินเอาน้ำสาวข้าวออกก่อนนั่นเองนะคะ ได้หลายวิธีเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการแยกสารในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเราทำไปด้วยเลยนะคะ การกรองใช้แยกสารที่มีลักษณะใดนะคะ การกรองใช้แยกสารที่มีลักษณะใดคะ ใช้แยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากของเหลวนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ดอกอัญชันกับน้ำอัญชันนะคะ กากมะพร้าวกับน้ำกะทิอย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ถ้า การกรองบางชนิดก็ใช้ผ้าขาวบาง บางชนิดก็ใช้กระดาษนะคะ ซึ่งถ้าของแข็งมีขนาดใหญ่กว่ารูของตัวกรองนะคะ ของแข็งก็จะติดอยู่บนกระดาษกรองหรือติดอยู่บนผ้าขาวบางนะคะ แล้วของเหลวก็จะถูกแยกออกมานะคะ ถ้าของเหลวมีขนาดเล็กกว่ารู ตัวกรองนะคะ ก็จะลอดลงมาไหลลงมานั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อ 2 ค่ะ มาดูสาร A และสาร B นะคะ มีสมบัติดังนี้นะคะ นักเรียนจะไปเจอข้อสอบแบบนี้ในข้อสอบเยอะมากเลยนะคะ โดยนักเรียนต้องรู้จักวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ตาราง เขาให้สาร A มา บอกว่าสาร A มีลักษณะเป็นผงละเอียดสีขาว และไม่ละลายน้ำนะคะ ส่วนสาร B ค่ะ เป็นผงละเอียดสีขาวละลายน้ำ นะคะ ทีนี้เขาถามว่าสารเนื้อผสมประกอบด้วยสาร A และสาร B อย่างละ 25 กรัม ผสมอยู่ด้วยกันในน้ำ ถ้าต้องการแยกสาร A ออกจากสารเนื้อผสมจะทำได้อย่างไรนะคะ นักเรียนนึกออกหรือยังคะ คุณครูขอยกโจทย์มาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เขาให้มา เขาบอกว่าถ้าต้องการ แยกสารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยสาร A และสาร B นะคะ ออกจากกัน เราต้องการแยก A ออกจาก B เนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะคะ มาดูค่ะ ถ้าสาร A นะคะ มีลักษณะเป็นผงละเอียดสีขาวใช่ไหมคะ สาร B ก็เป็นผงละเอียดสีขาว แต่สาร A ไม่ละลายน้ำนะคะ สาร B ละลายน้ำนะคะ ซึ่งเราสามารถแยกออกจากกันได้โดยการตกตะกอนนะคะ และก็รินออกนั่นเองก็คือให้สาร A ที่ไม่ละลายน้ำใช่ไหมคะ สาร A ไม่ละลายน้ำมันก็จะตกตะกอนลงมาที่พื้นก้นภาชนะ แล้วพอข้างบนนะคะ ก็จะเป็นของเหลวที่เป็นสาร B นะคะ ก็สามารถรินออกได้นั่นเองนะคะ วิธีแรกก็คือตกตะกอนแล้วก็รินออกใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูค่ะ การกรองค่ะ จะเห็นบอกว่าสาร A เป็นลักษณะผงละเอียดสีขาวไม่ละลายน้ำนะคะ ส่วนสาร B นะคะ เป็นผงละเอียดสีขาวละลายน้ำ ดังนั้นอนุภาคของสาร A จะต้องใหญ่กว่า กระดาษกรองใช่ไหมคะ ในที่นี้เราใช้กระดาษกรอง ซึ่งกระดาษกรองนะคะ ก็จะสามารถกรองสาร A ซึ่งมีขนาดอนุภาคใหญ่กว่ารูตัวกรอง รูตัวกรองก็คือรูกระดาษกรอง ส่วนสาร B นะคะ เขาละลายน้ำแล้ว อนุภาคของเขาก็คือ สามารถลอดผ่านตัวกรองได้ ดังนั้นก็ใช้วิธีการกรองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูข้อ 3 ค่ะ น้ำขุ่นจากคลองนะคะ ใช้วิธีการแยกสารใดที่จะทำให้ได้น้ำใสมากขึ้น อันนี้คุณครูพูดบ่อยๆนะคะ นักเรียนคุณครูจะพูดบ่อยๆนะคะ ว่าให้ใช้ การกรองก่อนเลยค่ะ นักเรียนเอาน้ำมากรองก่อนนะคะ น้ำคลองมาผ่านตัวกรอง ซึ่ง ถ้าเรามากรองเราจะยังไม่ได้น้ำที่ใสนะคะ เพราะว่าการกรองเราจะไม่สามารถกรองสีได้นะคะ แต่เราจะกรองฝุ่นได้ เราจะต้องนำมาตกตะกอนต่อก่อนค่ะ ตกตะกอนยังไงโดยการนำสารส้มนะคะ มาผสมในน้ำนะคะ คนนะคะก็คือการทำให้น้ำมันวนเพื่อให้ไปอนุภาคของสารส้มไปจับกับ สิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาตกตะกอนนะคะ ก็คือจมลงไปตรงก้นภาชนะ แล้วเราก็รินเอาแต่น้ำใสไปใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของสารส้มที่คุณครูจะบอกบ่อยๆ ใช่ไหมคะว่าสามารถนำมาใช้ระงับกลิ่นกายได้นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เราจะก้าวย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ นักเรียนหลายคนนะคะ ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนไป เราสามารถนำสารส้มนะคะ มาใช้เพื่อระงับกลิ่นกายได้ อันนี้แถมให้นะคะความรู้ จากกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้นะคะ สามารถสรุปได้ว่าการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวนะคะ อาจจะใช้วิธีการตกตะกอนนะคะ ประโยชน์ก็เช่นการตกตะกอนอนุภาคที่แขวนลอยในน้ำในกระบวนการผลิตน้ำประปานะคะ หรือใช้วิธีการรินออกนะคะ เช่น การทำความสะอาดเมล็ดข้าวก่อนนำไปหุงโดยการรินเอาน้ำสาวข้าวออกนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการกรองนะคะ ประโยชน์ก็คือกรองน้ำเพื่อนำมาดื่มนั่นเอง ง่ายๆใช่ไหมคะ นักเรียนหลายคนถ้าตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ ครูเชื่อว่าเข้าใจแน่นอนนะคะ และก็มีข้อสอบเยอะด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะเรียนแล้วได้ความรู้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบเรื่องการกรองและการตกตะกอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปก็คือการใช้แม่เหล็กดึงดูดตอนที่1นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ